เอาครับผมพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็มาตามหาเซียนนกอีกท่านหนึ่งครับมื้อวานนี้ที่ว่า พอดงเพิ่นได้แนะนำมาครับผมก็เลยมาตามหาเบิ่งครับ ก็มาเจออยู่ ครับเราก็อยู่บ้านอยู่ นี่ครับไอ้นกเราก็มีอยู่ครับมีนกต่อมีพะเนียดหลายอยู่ครับ ก็เป็นเซียนรุ่นเก่าอยู่ล่ะเดี๋ยว เราไปพบกับคุณพ่อเจ้าของนกนะครับเนาะ อันนี้ครับคุณพ่อเจ้าของนกคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันคุณพ่อชื่อหยังเนาะครับเนี่ย
โอ้พ่อเสวียนบ้านหัวฝาย้
โอ
นี่แหละตำบลดอนกอกเขานี่แหละนาโพเขานี่แหละ
อ๋อ ครับผมพอดีว่าผมสิมาอันเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับสูตรเบิ่งนกไหมครับ
อืม
คุณพ่อพอสิมีสูตรบ่ครับ
สูตรเบิ่งนกเขาก็มีตั้งแต่ว่ามักตัวใดเขาว่ามันไปฟังอยู่โคกอยู่ป่าว่ามันขันดี เสียงมวนเสียงนั้นเขาก็มักถ้าหากเบิ่งคักๆเขาก็บ่ฮู้จักเท่าใดดอก เพราะว่าเบิ่งตั้งแต่สลับปีกสลับหยังมันทีๆพอมักไปสั่นก็เสียงใหญ่ๆ
อืมครับ โอ้เสียงใหญ่ๆ
หรือพันๆสิล่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็มักนก ตัวใหญ่ๆปีๆขาใหญ่ๆจังซั่นล่ะความมักเขาเนาะ
โอ้มัน
แต่มันก็บ่แน่นอนดอก
โอ้มันบ่แน่นอนติครับ
หาลางตัวขา ยาวๆสูงเจ้าเดาคือนก กีบนกเพียงเฮานี่ก็ มันก็มี
โอ้ครับ
เคยมีได้ตัวมันอยู่ว่าดอก แต่มัน น้อยโตดอกกันขายาวๆสิมา คุ้นๆเฮาเลี้ยงง่ายๆขึ้นไวๆนั่นมันก็น้อยโต
โอ้
มันสูงหมู่ขาใหญ่ๆขาสั้นๆตุกบุก ตัวเปียๆเล็บเสียบ
อืม
สนับปีกสนับปีกที่ๆนั่นน่ะพอมักไว้ซั่น
โอ
หาจังซั่น
้ ครับตัวใหญ่ๆขาสั้นๆแม่นบ่ครับ
แม่มักจังซั่น
อืม
ส่วนมากมันสิชอบหมันเด้
โอ้
เรื่องมาตัวใด ได้มาจังซั่นก็หมันสู่ตัวแล้วก็คุ้นนำ
อืมครับ มันเป็นนกที่บ่แคะแม่นบ่ครับนกขาสั้นเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
อ๋อครับ
แล้วก็ ยามเฮาเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายขึ้นไวขี่ให้มันขี่ก้อนใหญ่ๆอย่าไป
อืมขี่ก้อนใหญ่
จะขี่ก้อนน้อยก้อนน้อย นั่นบ่เลี้ยงบ่อยากขึ้นแค่ก็แค่
อ๋อครับ
บ่คือหมูโต ใหญ่ๆขี่ก้อนใหญ่ๆนั่นเลี้ยงขึ้นไว
อืม
แล้วก็ มักโตสลับปีกที่เป็นละ
โอ
ที่จริงมัน้น่ะ
ครับ
ปากก็ สมพรนี่มักบ่มักนกม่วงสั่งก็บ่ค่อยมักได้มักนกปาก น้อยๆปากคอน้อยๆปาก
อ๋อ
มันจังค่อยปากไว้ มักไว้สั้น
อืม อ๋อครับผม
<laughs> บ่คือหมู่
เออ โอ้พ่อมยังว่าครับมันสูตรไผสูตรมันเนาะครับอันนี้คือสูตรของพ่อ
สูตรไผสูตรมัน มักไว้สั้น
อ๋อครับผม คุณพ่อมีสูตรอันเฮ็ดให้นกคึกบ่ครับยานกหยังจะมีบ่
โอ้ยยานกมันก็หลายอันหลายแนวเนาะ มันหันก็ ผสมอยู่ เอาดินปวกมาผสมกับมันเฮ็ดเป็นดินดำอยู่ว่าหั่นน่ะ
โอ้
กับหัวปวกคือเขาเฮ็ดลงจีบลงหยังธรรมดานี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
หัวปวกเขามาเผาไฟแล้วก็ มันใหม่แล้วเขาก็มาฟันออก
อืมครับผม่
ใส ส่วนผสมก็เป็น อิหยังล่ะเป็นน้ำยาขนม จีนบ้านเฮาน่ะ
อืมคุณพ่อลองเฮ็ดเบิ่งแล้วแม่นบ่ครับ
เอ้ยเฮ็ดตั้งแต่ใดเท่าใดมา
โอ้
เนี่ยมันสิมักขึ้นดี
โอ้ครับ
แล้วก็ อันหนึ่งที่จริงมันคันที่เล่นจังท้ายท้องท้ายหยังมันก็ เอาแต่ต้นดูกใสนี่แหละ
มันเป็นต้นจั่งไหนครับ
โอ้ต้นดูกใสวันเขาก็โอ้ยมันสิอยากเว้ย
เฮ็ดจั่งใดให้มันกินครับ
เขาก็มา ฟันไปฟันเอาอันเบียกเอาแก่นมัน มื้อนั้นไปเอาก็พญดงมา
อ๋อ
โอ้ ทอแขนนี่แหละเขาก็มา ผ่าออก เผาไฟจักหน่อยเพราะมันเหลืองเขาก็มาแช่น้ำให้กินจัก
อ๋อ อ๋อครับ
2 มื้อ 3 มื้อเอาออก บ่ทันโดนขึ้น
อืมครับผมต้นดูกใสนะครับ
ต้นดูกใส
อ๋อ
แต่ว่าแต่โบราณเนี่ยแต่กี้แต่พอเลี้ยงใหม่ๆ แต่กี้ผู้เฒ่าพาเอาขี้ควายดอนแหล้ว ขี้ควายดอนมาปิ้งแช่น้ำให้มันกินอันนี้ก็เพราะว่ารักษาโรคขึ้นไว้หาวโดน
อื ม
ก็อาจจักว่าจังไดเนาะเพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดมาซั่นก็คือจัง ขึ้นสู่โตเด้อล่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่ามันเป็นน้ำหยังเนาะแต่มันหัวอาหารตะกี้บ่ค่อยมีหัวอาหารคือซุมื้อนี้
ครับ
มันจะขี้ควายดอนแหละ
โอ้ขี้ควายดอนเอาเฮ็ดจั่งใดก่อครับ
ขี้ควายดอนเฮาก็มาย่างไฟ
อ๋อ
ย่างไฟให้มันแห้ง แล้วก็แช่น้ำ ให้มันกิน
อ๋อย่างให้มันแห้งเลยแม่นบ่พ่อ
ย่างให้มันแห้ง
โอ้แล้วก็แช่น้ำให้กิน
อันนึงกับต้นนี้หุ้มกินบ้านเฮาน่ะ
อ๋อครับ
เอาเปียกมันมา เปียกมาขังไฟจักหน่อยพอมันแห้งก็มาใส่น้ำก็ได้ผลคือกัน
อืมครับผม
แล้วมันหลายอันเนาะ
ครับผม
เลี้ยงมาแต่โดนหูจักมาตั้งแต่โดนแล้วก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้ไปเบิ่ง
อืมครับ
ก็คือยัง
อ่า
ดีส่วน
ครับผมคุณพ่อมีนกต่อจากตัวครับตอนเนี่ย
ตอนนี้มีนกต่อตั้งแต่นกต่อมีสามตัว
โอ้สามตัว
สามตัวแต่ว่าก็ตัวหนึ่งคือยัง หูไข่ก็หมู ก็เลยเล่นติ๊กติ๊กติ๊กที่จริงมันถึง
โอ้ครับ
มันมาเล่นตัวมันแล้วก็ตัวมันก็บ่อยากบายเนาะ
โอ้ครับ เอาครับคุณพ่อมีนกต่ออยู่สามตัวเนาะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวเฮาอันไปเบิ่งนกต่อของคุณพ่อกันเนาะครับเนาะ
แต่ว่า นกมันเป็นนกแค่แต่ว่า ตัวกับตัวนั่นอยู่มันยังก็เป็นแค่
โอ้นี่ครับ นกต่อของคุณพ่อ
แต่ว่าก็ต่อดีแต่ว่าขึ้นต้นเนี่ยขันรถ
โอ้ ตัวนี้เฉลยเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
จะเลยหาหกตัว
โอ้ครับนี่ครับเดี๋ยวเฮาเบิ่งลายครับโอ้ตื่นกล่องไปหน่อยหนึงครับเอา เบิ่งลายนกของคุณพ่อครับพี่น้องเฮาเบิ่ง มีผู้ใดมักลายนี้นำคุณพ่อบ่เอาเบิ่งครับมัน
ผู้ใดมักก็สนใจก็มาเอา
เอาครับ โอ้
สิแบ่งให้
เอาครับมีแบงครับผมคุณพ่อแบงอยู่ครับตัวเนี่ย อ๋อผู้ใดสนใจ
เพราะว่ามันหลายตัว
โอ้มันหลายตัว นี่ครับตัวหนึ่ง เป็นนกจักกุกพ่อ
นกกุกเดียว
เสียงใดครับ
เสียงกลางๆแหละมันเสียงน้อยเสียงกลาง
โอ้ นกเป็นทรงสีดินแต่ว่ากะขึ้นค่าเดียว
บัดขึ้นก็ไม่บัดขึ้นก็ไม่บ่เป็นหยัง
โอ้ ครับ
เป็นนกทรงนี่
อืม นี่นะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คือนกต่อตัวแรกครับของคุณพ่อเดี๋ยว เราไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม
ออกได้แล้ว
โอ้อันนี้นกเฉลยเป็นนกพ่อแอบแล้วแม่นบ่ครับ
นกแอบนกแอบแล้ว
โอ้นกแอบ
เดี๋ยวแอบได้แล้ว
โอ้ตัวนี้นกแอบครับผม
ขันสู่แล้ว
ขันสู่นกแล้วคุณพ่อว่าเอาครับเบิ่ง ตัวนี้เป็นนกแอบครับโอ้
งามบ่
เดี๋ยวเบิ่งรอบๆครับพี่น้องเดี๋ยวกล้องมัน นี่ครับเอาครับ
มันตื่นก่อน
นกมันอยากตื่นกล้องเอาเบิ่งไลายเอาครับพี่น้องถือตาผู้ใดบ่ นี่ครับ นกแอบเนาะครับเนาะคุณพ่อว่าเป็นนกแอบครับผมตัวเนี้ย โอ้ งามอยู่ครับตามสายตาผมกับตามสูตรพี่น้องเอาครับเบิ่งเอาครับสูตรไผสูตรมันครับพี่น้อง นี่นกแอบครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งนกต่อครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งของคุณพ่อ ตัวนี้ตัวรักบ่ครับตัวเนี้ย
แมน
โอ้
ตัวนี้เราสิ หากินวินา
โอ้นี่ครับ ตัวนี้คือตัวหลักของคุณพ่อครับเอาเบิ้งครับพี่น้อง อันนี้ครับเบิ้งเอาครับ เบิ้งลายเบิ้งเอา ตัวนี้คุณพ่อเอาไปเล่นครับว่าอยู่กินปีหน้าว่าท่านว่า
นี่ละวันเขาแล้วนี่ละ
โอ้วานเขานี่เนาะครับเนาะนี่แหละครับเอา
ว่าแต่นี่ยินนกป้าบัดน่ะ
คุณพ่อว่าถาเพิ่นว่านเขาแล้วก็สิออกล่าเลยครับบาทเนี่ยนี่ครับ โอ้หลายกับเบิ้งเอาครับพี่น้องสูตรไผสูตรมันคือเก่าล่ะครับ เบิ้งเอาครับถือตาผู้ใดบ่ผู้ใดมักน้ำบ่เอานี่ครับ นี่คือ นกต่อตัวหลักของคุณพ่อนะครับเนาะ ตัวนี้นกกุกเดียวเห็นไหมครับเนี่ยโอ้หนึ่งกุก
งานกุ๊กเดียว เสียงพันๆแต่บน
เสียง
เสียงกลาง
โอ้เสียงกลาง ก็ ผมมาจอดรถที่แรกก็ได้ยินมันขันกับเสียงม้วนๆครับพี่น้อง นี่นะครับลายประมาณนี้นะครับ ครับผม
เนี่ยมองได้หลายๆก็บอกเนี่ยนกบ้านได้หลายก็ได้จะได้ไปหาพี่น้อง
เอาครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งครับหอยอยู่ในงั้นพุ่นนะ เอาครับพี่น้องตัวนี้ คุณพ่อว่าเบอร์2มาสั่นตัวเนี้ย เบอร์
แก้วมงคล
โอ้ซื้อว่าปลาแก้วมงคลครับเอาครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ้งใกล้ๆกันครับ
เสียงพันๆไง
กุกเดียวก็เป็นป่ะครับตัวเนี้ย
กุ๊กเดียว
โอ้กุกเดียวเสียงพันๆเสียงไปไงพุ่นละคุณพ่อว่า เอาเนี่ยครับเบิ้งไลฟ์ครับพี่น้อง
นี่หลวงพ่อก็ได้เสลยสอง
โอ้ตัวนี้เพิ่งได้เฉลย2เอาครับ
มันถึงบางนก เสาหาวก่อน
มันขึ้นช่วงนกที่บ่หาว ก็เลยได้หยุดพอดี
หยุดหรือว่าขวบมันมองเจ้าเขา
โอ้ครับ
มันได้ก้อนขวบอยู่ดอก ได้นกป้าก้อนขวบ
ครับพี่น้อง เบิ่งไลฟ์เอาสูตรไผสูตรมันคือเก่าแล้วครับ
โอ้บ่ตื่นกล่องว่ะ
เบิ่งเอาครับพี่น้อง มักไลฟ์บ่มักจังไดก็สูตรไผสูตรมันคือว่าล่ะครับเอาเบิ่งเอาให้พี่น้องชมเอาเลยครับ นกตัว เบอร์2ในบ้านของคุณพ่อครับ นี่ครับนกตัวแก้วมงคลมาสั่น
<laughs>
เอานี่ครับประมาณนี้ครับ ครับนกต่อตัวที่2ครับเบอร์2ครับ ตัวที่3น่ะจะ เป็นเบอร์2ของคุณพ่อครับเอาไว้ซ้ำนี้ครับ เอาครับนี่แหละครับ สำหรับนกต่อของคุณพ่อก็ที่ว่า3ตัวครับก็มีประมาณนี้ครับ ผู้ใดสนใจอยากแบ่งคุณพ่อแบ่งบ่ครับ
แบ่งมาหากันโลด
อ๋อ โอ้มาหากันเลยเนาะครับ
หาเบิ่ง
มาเบิ่งเอานะครับ
จะมักเอาบ่มักก็ปล่อยไว้คือเก่า
อ๋อ นี่แหละครับ
เออปีหน้าไปรุ่นก็มาหากันอีกคือเก่าล่ะหมดเสียนนกอ่ะ
ว่า โอ้ ครับ ครับเซียนนกคุณพ่อว่าก็ผู้ใดมักก็เข้ามาเบิ่ง ครับเนาะครับเอามื้อนี้ก็ถือว่าได้ข้อมูลอีก หลายอย่างอยู่ครับถึง สูตรเบิ่งนกของคุณพ่อแหละครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้เนาะครับ
ก็เรียกเบิ่งเอาแนวใดก็ได้
ผมก็ ครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนะครับ ผมก็สิไปหาข้อมูลกับเซียนนกรุ่นเก่าที่ว่าเพิ่นเคยมีประสบการณ์ ก็สิไปหามาให้พี่น้องรับชมรับฟัง สำหรับมื้อนี้กับคุณพ่อเฉวียนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ